แม้เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือปูด้วยพรมแดงใดๆเพราะทุกก้าวที่คุณหนูหมื่นล้าน เอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์ค่อยๆก้าวมานั้นเธอได้ใช้ความสามารถที่มาพร้อมความน่ารักและความฝันของตัวเองล้วนๆจนทำให้ประสบความสำเร็จแบบไร้เส้นสายต้องบอกเลยว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เอวาได้ใช้เวลากว่า 10 ปีทีเดียวที่ไล่ตามฝันและคว้ามาไว้ด้วยตัวเธอเองได้สำเร็จอย่างภาคภูมิใจจนสามารถสร้างชื่อเสียงจนดังเป็นพลุแตกกระหึ่มในโลกโซเชียลจนตัวของเธอเองสามารถยิ้มออกมาได้อย่างภาคภูมิใจในความสำเร็จอีกขั้นวันนี้ได้บรรลุเป้าหมายอย่างที่ตั้งหวังไว้ล่าสุดเอวาได้โพสต์คลิปพูดคุยกับอากงที่เห็นเป็นต้องอมยิ้มพร้อมแคปชั่นที่อ่านทำใจฟูความภูมิใจของหลานคนหนึ่งเมื่อคุณปู่บอกภูมิใจในตัวเราและสิ่งที่เราทำรักป๋าปู่ที่สุดเอวา เวลาไปศิริราชเขาบอกว่าอย่างไรนะคะป๋าปู่คุณปู่เขาเรียกป๋าปู่ว่าอากงเอวา แล้วป๋าปู่งงไหมคุณปู่เขาบอกว่าป๋าปู่เป็นอากงเอวาเอวาป๋าปู่ดังแล้วเนี่ยต้องใส่หน้ากากใส่แว่นกันแดดแล้วภูมิใจไหมคะคุณปู่โอเค หลานเป็นคนขยันทำงานปู่ก็ภูมิใจเราทำแต่ความดีเราอย่าทำโอ้อวดเราเป็นคนมีเมตตาแล้วก็ทำพอดีดีๆใช่ไหมช่างเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนต่างพร้อมใจกันออกเสียงว่าดีต่อใจเป็นที่สุดในความสำเร็จของเอวาที่มีอากงเคย support ส่งกำลังใจให้หลานรักตลอดเพราะนอกจากที่จะมอบความรักให้แล้วสิ่งหนึ่งที่อากงสอนหลานสาวอยู่เสมอและให้ปฏิบัติเป็นประจำคือการเป็นผู้ให้ส่งต่อความสุขให้คนรอบข้างซึ่งเอวาก็ปฏิบัติตามคำสอนของคุณปู่อยู่เสมอแม้เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือปูด้วยพรมแดงใดๆเพราะทุกก้าวที่คุณหนูหมื่นล้านเอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์ค่อยๆก้าวมานั้นเธอได้ใช้ความสามารถที่มาพร้อมความน่ารักและความฝันของตัวเองล้วนๆจนทำให้ประสบความสำเร็จแบบไร้เส้นสายต้องบอกเลยว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เอวาได้ใช้เวลากว่า 10 ปีทีเดียวที่ไล่ตามฝันและคว้ามาไว้ด้วยตัวเธอเองได้สำเร็จอย่างภาคภูมิใจจนสามารถสร้างชื่อเสียงจนดังเป็นพลุแตกกระหึ่มในโลกโซเชียลจนตัวของเธอเองสามารถยิ้มออกมาได้อย่างภาคภูมิใจในความสำเร็จอีกขั้นวันนี้ได้บรรลุเป้าหมายอย่างที่ตั้งหวังไว้ล่าสุดเอวาได้โพสต์คลิปพูดคุยกับอากงที่เห็นเป็นต้องอมยิ้มพร้อมแคปชั่นที่อ่านทำใจฟูความภูมิใจของหลานคนหนึ่งเมื่อคุณปู่บอกภูมิใจในตัวเราและสิ่งที่เราทำรักป๋าปู่ที่สุดเอวา เวลาไปศิริราชเขาบอกว่าอย่างไรนะคะป๋าปู่ คุณปู่ เขาเรียกป๋าปู่ว่าอากง เอวา แล้วป๋าปู่งงไหม คุณปู่ เขาบอกว่าป๋าปู่เป็นอากงเอวา เอวา ป๋าปู่ดังแล้วเนี่ยต้องใส่หน้ากากใส่แว่นกันแดดแล้วภูมิใจไหมคะ คุณปู่ โอเค หลานเป็นคนขยันทำงานปู่ก็ภูมิใจ เราทำแต่ความดี เราอย่าทำโอ้อวดเราเป็นคนมีเมตตาแล้วก็ทำพอดีดีๆใช่ไหม ช่างเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนต่างพร้อมใจกันออกเสียงว่าดีต่อใจเป็นที่สุดในความสำเร็จของเอวาที่มี อากงเคย support ส่งกำลังใจให้หลานรักตลอด เพราะนอกจากที่จะมอบความรักให้แล้ว สิ่งหนึ่งที่อากงสอนหลานสาวอยู่เสมอและให้ปฏิบัติเป็นประจำคือ การเป็นผู้ให้ ส่งต่อความสุขให้คนรอบข้าง ซึ่งเอวาก็ปฏิบัติตามคำสอนของคุณปู่อยู่เสมอ